สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Enjoy by the way ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Toyota Alive ค่ะ วันนี้ทาง Toyota เขาจัดกิจกรรมค่ะ มีทดสอบรถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถ 6 ล้อ 4 ล้อ 10 ล้อ ทั้งเครื่องยนต์ธรรมดา แล้วก็เครื่องยนต์ไฮโดรเจนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วมัน feeling ในการขับมันแตกต่างกันขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่บนสนามทดสอบค่ะ คันนี้ อันนี้อยู่กับพี่ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
อันนี้เป็นรถตัว Engine ดีเซล 2.4 เกียร์อัตโนมัติ ส่วนคันข้างหน้าที่เกิดมองไปนี้เนี่ยรถต้นแบบของเรา
ค่ะ
นะครับเป็น BEV
ค่ะ
นะครับอยากจะให้ขับตัวนี้ก่อนแล้วรอบถัดมาก็จะได้เป็นขับตัวรถต้นแบบ
ได้ค่ะตัวนี้จะใช้เป็นพลังงานอะไรอะคะ
ในรอบถัด ข้างหน้า
ข้างใน
ข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวชาร์จไฟครับ
อ๋อใช้ไฟเป็นไฟฟ้าล้วนเนาะตัว
ใช่ครับ AC DC
Revo อือฮึส่วนคันที่เราขับอยู่เป็น
นะครับ น้ำมันปกติ
น้ำมันเนาะปกติ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวคันต่อไปที่เราจะขับก็คือเป็นเจ้า Hilux Revo คันนี้นะคะ เป็นตัว B EV ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะขับ feeling ยังไงคะเป็นยังไงเนาะใช่ อารมณ์ feeling เหมือนแบบพอเหยียบปุ๊บมาเลย feeling ไม่มีความเป็นแบบรถกระบะเลยอุ้ยน่าใช้อ่ะ นี่ลืมคันเมื่อกี้ไปแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ลืมคันเมื่อกี้ไปเลยค่ะ บอกได้เลยว่าถ้ามีขายในไทยเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวขายคันเก่าค่ะซื้อคันนี้ <laughs> นี่รถกระบะจริงๆใช่ไหมคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม <laughs>
อยากจะบอกว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบรถเก๋งรถ SUV อย่างนี้ดีกว่าค่ะ เพราะมันมีความสูงเนาะดีจังเลยอ่ะ มาเมื่อไหร่คะแอบถาม
อ่า
<laughs>
อันนี้บอกไม่ได้ครับ
แล้วข้อแตกต่างอะคะระหว่างไนโตรเจนกับเครื่องยนต์
ไนโตรเจนตอนนี้มีบรรจุอยู่ในรถ 6 ถัง ถ้าเติมเชื้อเพลิงแล้วประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อือฮึ
30 นาที วิ่งกรุงเทพเชียงใหม่สบาย 800 กิโลครับ
สบาย800 กิโล
ครับผมกรุงเทพนครราชสีมานี่ไปกลับเลยครับ
อืม อ๋อโอ้โห
ขออนุญาตออกตัวนะครับ
ได้ค่ะไปเลยค่ะ
ไปแล้วครับ ความเร็วครับตอนนี้ 40 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมง
อ๋อ
50 กิโลเมตร 60 กิโลเมตร ขออนุญาตเบรกครับ 70
นี่เหมือนไม่ได้นั่งอยู่บนรถบรรทุกเลยนะคะ มันไม่เหมือนรถบรรทุกอะความนุ่มความแบบ
<laughs> ครับผม รถเก๋งก็จะไม่ใช่
smooth จะไม่ใช่ค่ะอะเป็นรถแบบ
ถ้าไปสัมผัสเองไม่รู้ครับ
เออถ้าไม่มานั่งตรงนี้จะไม่รู้เลยว่ามันแบบคือ feeling เราเคยแบบ
ใช่ เดี๋ยว
รู้สึกมาตลอดว่ารถ6ล้อรถ10ล้อต้องแบบแข็งๆอะไรกระโดดเด้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ก ระโดดครับครับ ใช่ครับถูกต้อง
อันนี้เป็นไฮโดรเจนเนาะที่เราได้
ครับขอบคุณมากครับพี่โนยินดีรับใช้ครับผม
เรียนแล้วก็จะมาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้เรามีคนขับรถค่ะ <laughs>
รถคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์CC 650 cc ครับ เป็นบล็อกเล็กครับผม
จริงๆถ้าอย่างนี้ในญี่ปุ่นเขาเรียกเป็นรถอะไรครับ
K car
Kei car ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้มีเทอร์โบป่ะครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
คุณคะเขาให้ทดลองขับแต่ว่าเทอร์โบ <laughs> ไม่ได้นะคะ มันจะซิ่งอย่างเดียวเลยอะค่ะ มันอเนกประสงค์มากอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเนี่ยข้างหลังกว้างมากเลยอะค่ะ พอออกตัวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเครื่องไม่ถึง 1,000 ซีซีนะ อันนี้เราเป็น station ที่แบบเหมือนแบบเข้าไปส่งของในซอยอะไรอย่างนี้เนาะ วงเลี้ยวใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดซอยแคบกว่านี้ก็จะได้อยู่ช่วงตัวรถก็ไม่ได้แบบยาวอะไรมากมาย ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะรถไฟฟ้า 6 ล้อจะเป็นยังไง ไม่เหมือนขับ 6 ล้อเลยอะ คือ feeling ที่คิดว่าดุดันกระชากมันต้องแบบแบกรับน้ำหนักรถเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คันนี้รู้สึกแบบทำไมมัน smooth อะ นี่ เฮ้ยไม่มี feeling เป็นรถแบบ 6 ล้อเลย
<chuckles> เพราะคันนี้ช่วงล่างจะเป็นแบบปีกนกเหมือนรถกระบะรถเก๋งทั่วไปจะเป็นตามสเปคญี่ปุ่นครับก็จะนิ่มพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้านะครับเบรกไฟฟ้า
อื ม ค่ะ อืม อย่างงี้แบบส่งของสบายวันหนึ่งได้หลายเที่ยวเลยเนาะ แบบคนขับหรือแบบผู้ใช้งานก็จะไม่รู้สึกแบบ
ครับผม ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าคันนี้ค่ะ Toyota LPG HEV Taxi Concept Car ค่ะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจกับเจ้าคันนี้นั้น เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
รถ Japan Taxi LPG Cross Hybrid มันเป็นผลิตภัณฑ์จริงๆที่ขายมาสักพักแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2017 ที่ญี่ปุ่นตั้งแต่โตเกียวโอลิมปิกพี่ๆอาจจะเคยเห็นกันนะครับ วันนี้ที่มานำเสนอก็เป็นรถที่ใช้ LPG เท่านั้นแล้วก็ Cross Hybrid คือมีอยู่แค่รุ่นเดียวในโลก เรียกว่ารถคันนี้มันทำมาเพื่อเป็นแท็กซี่โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราเอา pain point ของลูกค้ามาก็จะเป็นพวกระยะนั่งที่กว้างขวาง การสามารถเอากระเป๋าเข้าไปได้ โดยที่ไม่ต้องมีระยะ step ระหว่างทางระหว่างช่องขา จริงๆแล้วรถคันนี้ครับนอกเหนือจากเห็นอันนี้มัน support wheel cap มันสามารถเอารถเข็นเข็นขึ้นไปบนรถได้โดยใช้ของที่มีติดอยู่บนรถเลย คือบนรถเนี่ยครับเราจะมีเป็นรางให้มาเพื่อสามารถให้รถเข็นเนี่ยสามารถเข็นขึ้นไปได้
แล้วนี่ก็คือกิจกรรมที่ Toyota จัดให้นะคะ ก็ feeling ในการขับเหมือนที่บอกไปแล้วเนาะว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็หวังว่าทาง Toyota จะรีบนำรถดีๆ อย่างนี้นะคะ มาให้คนไทยได้สัมผัสกันนะคะ วันนี้ Enjoy กับช่อง Enjoy by the way ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย